สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับพระปิดตาอีกองค์หนึ่งครับ ก็น่าจะเป็นเนื้อดินผสมว่านนะครับ ผมคิดว่าอย่างนั้นนะ ก็ไม่ทราบที่ครับ ด้านหน้าก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ อืม ด้านหลังก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ก็เดี๋ยวให้ลงกล้องดูนะครับ ถ้าใครทราบที่ก็ช่วยแจ้งมาในใต้คอมเมนต์ด้วยแล้วกันนะครับ ขอบคุณมากนะครับ นี่ครับก็เก่าแล้วครับ ก็มีมวลสาร เพียงแต่ว่าผมเองก็ไม่ทราบที่นะครับ ได้มานานแล้วครับ เห็นตอนเช่ามาเห็นว่าเก่าครับ ก็ก็เลยเช่าครับ ก็ประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ